ครับดีครับ วันนี้เราก็มาชมปลัดขิกของหลวงปู่เมฆวัดลำกระดานกันนะครับ เป็นปลัดขิกขนาดเล็กครับ ได้มาเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วครับ คนเขาไปเช่ามาจากวัดเนี่ยเขาก็เอามาแจก ในที่ทำงานครับ ก็เลยได้มา2ตัวครับปลัดขิกครับ ปลัดขิกของหลวงปู่เมฆเนี่ยก็จะเน้นหนักไปทาง แคล้วคลาดแล้วก็มีเมตตาดีครับ แม่ค้าเนี่ยชอบมากครับในด้านค้าขายครับ ครับ แล้วก็จะ ดีในด้าน ป้องกันงูเขี้ยวงาหรือสัตว์ร้ายต่างๆเนี่ยจะดีมากครับสำหรับ ปลัดขิกของหลวงปู่เมฆครับ ขึ้นชื่อครับ และเป็นที่นิยมครับ ครับมาดูกันใกล้ๆนะครับ เนื้อไม้เนี่ย30 กว่าปีครับเป็นเนื้อไม้เขยตายครับ ขนาดเล็กครับ ครับเนื้อไม้เขยตายครับ ดีทางด้าน ป้องกันงูและสัตว์ร้ายต่างๆครับ ขนาดเล็กมากครับ เล็กจิ๋วเลยครับ ครับ ก็ สำหรับคนที่ชอบปลัดขิกนะครับก็แนะนำให้ใช้ปลัดขิกของหลวงปู่เมฆนะครับ ครับมีพุทธคุณดีจริงๆครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ